สวัสดีค่ะ นี่เป็นเมนูที่สองนะคะ ก็เป็นเมนูโปรดเหมือนกันคือแกงส้มกุ้งมะละกอ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำได้ง่ายมากๆ หญิง me style ทำได้ทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันก่อน นี่แน่นอนต้องมีกุ้งประมาณสิบตัว มะละกอแบบ สุกแบบใกล้ๆสุกละ มันจะมีเหลืองๆแดงๆเขาเรียกมะละกอแบบเหลื่อมๆ แล้วก็ที่สำคัญคือ ทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นและอร่อยก็คือเครื่องแกงนะ สมเจตเครื่องแกงจากของสุราษฎร์ บ้านซ่องเวียงสะ แล้วก็กะปิ กะปิแบบสำหรับทำเครื่องแกง กะปิมีสองแบบกะปิน้ำพริกกับกะปิเครื่องแกง ถ้าจะทำแกงส้มก็ต้องเป็นกะปิเครื่องแกง แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บ และมะนาว น้ำมะขามจะทำให้นัวขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย เปิดเตาก่อนเลย แล้วก็ใส่น้ำ ใส่เนสเล่ต้องเข้าแล้วนะเนี่ย หนึ่งขวดเต็มเต็ม เมนูโปรดทำง่ายมาก ไม่ยากไม่ยากทำอยู่บ้านใครๆก็ทำได้ตอนนี้ทุกคนต้อง ดูแลตัวเองเนาะอยู่บ้านเยอะก็แนะนำอาหารใต้แบบง่ายๆ เราคนใต้ก็ต้องทำอาหารใต้อืม เดี๋ยวไฟแรงสักเล็กน้อย อุ๊ยไฟไม่ติดอายจัง ไฟติดแล้วโอเค เอาละ เปิดแรงแรงอืม ปิดฝ้าไหม ปิดฝ้าไหม ก็
เครื่องแกงใส่เลย
พอเปิดปุ๊บ
พอน้ำยับเดือดเลย
พอน้ำเริ่มจะ เดือดเล็กๆนะเดี๋ยวเราปล่อยไว้แป๊บหนึ่ง
เครื่องแกงข้ามใส่เลย
พอน้ำได้เลยพอน้ำเริ่ม เดือดนิดๆแล้วมีความร้อนหน่อยๆสิ่งแรกคือเครื่องแกงเลยนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นเพราะเขาปรุงรสชาติที่อร่อยมาแล้ว และแน่นอนกะปิแกง คนเลยค่ะเดี๋ยวขอหาอุปกรณ์สักเล็กน้อย แกงตรงนี้ มาแล้ว อืม จากคนชอบกินตอนนี้ทำเป็นแล้วค่ะ ชีวิต ไม่ยากไม่ยากทำกับข้าว นี่ต้องให้กะปิละลายกับเครื่องแกงละลาย ใครที่ชอบแกงส้มเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ง่ายนิดเดียว อ่า ตอนนี้มันเข้ากันแล้ว
ใส่
และแน่นอน ต้องใส่มะละกอก่อนเพราะว่ามะละกอจะสุกช้ากว่ากุ้งนะคะให้เขานิ่มๆหน่อย มะละกออย่างเงี้ยโหตอนสุกนะมันจะอร่อยมาก เขาเรียกเราก็มะเลื่อม มีเรื่องเรื่องแดงๆแค่แค่สุก โอ้ เดือดปุดๆแล้ว
Một tí.
เบาไฟสักเล็กน้อยนะคะ แต่ก็เบาเยอะไม่ได้เพราะต้องให้มะละกอเราสุกด้วย เอาละ ฟองตักไหม ตักฟองก่อนนะคะ ทำไปก็กลืนน้ำลายไปนะเพราะว่าเมนูโปรด น่ากินหอมและหอมและ อืม โอ้โห เตานี่เขาดีเหลือเกิน ร้อนแรงดีเหลือเกินว้าว <laughs> เตาร้อนแรงดีเหลือเกิน <laughs> ต้องต้อง ต้องยกดี <laughs> ว้าว อือหือ ปล่อยให้มะละกอ นิ่มก่อน แล้วเรายังมีกุ้งแล้วก็ ว้าว ของเขาดีเหลือเกินเตา แรง เราก็ลอยไปไหมเพิ่มเราก็แล้วไหมดีได้
ใช่จัง
ใช่เลยอะ มะละกอเดี๋ยวเราเติมมะละกออีกหน่อยดีกว่า เติมได้อีกชอบกินมะละกอ เติมอีกหน่อยนึง อือหือ กลิ่นหอม ต้องต้มให้มะละกอ นิ่มก่อน ตอนนี้นะเรายังมีน้ำมะขามที่จะปรุงรส แล้วก็น้ำมะนาวและน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนั่นเอง ต้อง ให้ คนได้ไหม อ่า ชอบกินมะละกอเยอะก็ต้องใส่มะละกอเยอะ หลังจากนั้นก็รอเวลา นี่ จะใส่ตอนแน่ไหม
ยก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 โอ้
อ่าฮะ ของเขาดีของเขาดี เตาแรง อือหือ นิ่มหรือยังเนี้ย ยังไม่นิ่มต้มไปอีกต้มอีก ต้องใช้เวลาหน่อยมะละกอต้องให้สุกพอกดแล้วมันกินแล้วต้องนิ่มๆ
ใส่กุ้งค่ะ
ยังไม่สุกเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ ต่อก็ได้เดี๋ยวเราก็ต้มต่อ
ไม่เอาจริงเลย มะละกอยังไม่สุกนะคะ
อ่ะเอาอีก ฮัลโหล
อืมต้องรอเวลาสักนิดนึง ให้มะละกอสุกหน่อย ไฟร้อนแล้วก็ยกเลย อืม สักประมาณ
ห้านาทีก็พอ
ห้านาทีน่าจะมะละกอน่าจะสุกได้ ต้องใช้เวลาสักเล็กน้อย
เราจะทำถ้ากุ้งให้ล่ะ
เอาล่ะ อ่า ต้องรอต้องรอเวลา รอว่างรอก็สุกสักนิดนะอืม
ใส่นี่
ให้มันนิ่มๆ เปิดมา เปิดไฟสักเล็กน้อยเร่ง ไฟลุกแล้วก็ยกของออก <laughs> อ่ะ
ใส่เลยใส่
เริ่ม เริ่มจะปรุงรสแล้วนะคะ น้ำตาลมะพร้าว หรือน้ำตาลปี๊บ อ่า เสร็จปุ๊บ
เรากินข้าว
น้ำมะขาม จะได้นัวรสชาติประมาณ
สองช้อน
สองช้อน โต๊ะ หนึ่งช้อน สองช้อนเต็มๆเลย
ใส่นี่
ต่อมา คือน้ำ มะนาว เรียบร้อยหนึ่ง ช้อนโต๊ะ
อันบ่เดียวถึงเดี๋ยวได้ใส่กุ้งแล้วก็ยกเลย
ชิม ชิมไหม
จิ้ม
โอ้ย นั่นไปก็กลืนน้ำลายไปเอื้อเอื้อ รอรอรอ อืมเดี๋ยวลองชิมดูนะรสชาติจะ ประมาณไหน อืม อืมหอมหอมหอม อืม เผ็ดเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยว รอมะละกอสุกก็ใส่กุ้งก็ปิดจ็อบถือว่าเมนูนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ มะละกอรออีกสักเล็กน้อย อืม จิ้มดูสิ ยังยัง ต้องอีกสักพักหนึ่ง อืม ตัวชิมรสชาติไหม
ให้มองเห็นชิม
ชิมชิมชิม ได้ไหม
นี่ก็ถ้าตายยิ่งยิ่งกินพลัง
ล่ะ เอาละตอนนี้รอเวลาอย่างเดียวให้มะละกอสุกปุ๊บกุ้ง สุกเราก็ เมนูนี้ก็ ก็
วันละคุ้นเลยนะ
เอาละเดี๋ยวนะลองเช็คมะละกอก่อนนะคะ
เพราะว่า แต่ใจ
นิ่มหรือยัง
ว่างว่างเป็นทุกบอกว่าทุกคน
อืม ใกล้ละใกล้ละ น้องกุ้งน้องกุ้งจะลงแล้วนะ นี่ โอ้โห อืม คนไหม
ไม่ต้องแป๊บนึงเพราะว่า
ใส่กุ้งปุ๊บอย่าเพิ่ง คนแถวบ้านเรียกคนนะ
อ้วน
<laughs> อย่าเพิ่งกวนก่อนปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะคาว กุ้งสุกก็ ยกได้ละเพราะอร่อยละ ทำง่ายมาก ใครๆก็ทำได้
ผมว่า
เอาละ แต่สำคัญกุ้งซื้อที่ไหนก็ได้นะ เอาอะ ใส่กุ้งก็ต้องเติม ไฟสักเล็กน้อย ชีวิตคุณจะง่ายขึ้นถ้าคุณมีเครื่องแกงอย่างที่บอกนะคะอ่า จะง่ายมาก
ผมไม่สนใจเลย
เออ คนได้ยัง อ่าตอนนี้เรา นี่ไงนี่ไง โอ้ my god <laughs> อือหือ น่ากินมาก นี่อีกแป๊บเดียวแป๊บเดียวจะสุกแล้ว นี่เดี๋ยวโชว์หน้าตานี่ฝีมือหญิง me style ไม่ได้ ไม่ได้ทำกันเล่นๆนะอืม แหมโห ทำเองได้ไง สบายละ อ่ะคราวนี้รอ เดือดปุ๊บปิดจ็อบเราก็จะได้แกงส้มกุ้ง มะละกอแบบสุกแล้วด้วย
เครื่องแกงตรงนี้
อืมนี่มะละกอนิ่มแล้ว โอเคชิมรอบสุดท้าย อืม ร่อยแล้วร่อยแล้วโอเคปิดเตาแล้วนะ เดือดแล้วปิดเตาแล้ว เรียบร้อยนี่
พวกเครื่องแกงทำ
ฝีมือหญิง me style
เครื่องแกงทำได้จากจากไล่ออกเลย
ชีวิต ใช่ชีวิตง่ายๆเพราะเครื่องแกงนะคะสมเจตเครื่องแกงแนะนำเลย พร้อมกะปิด้วยเย่เรียบร้อย เย่